นี้ ถึงเวลาพวกพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ แสวงบุญทั้งหลาย ที่มารวมกันแล้วเพื่อจะได้ฟังธรรมต่อไป ให้ฟังธรรมอยู่ในความสงบ การฟังธรรมในความสงบนั้น คือทำจิตให้เป็นหนึ่ง หูเรารับฟัง สัมผัสถูกต้องแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆทำจิตให้สงบ การฟังธรรมนี้ก็เป็นประโยชน์มากส่วนหนึ่งเกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมะ ดังนั้นการฟังธรรมะท่านจึงให้ตั้งกายตั้งใจ ให้มั่นคงเป็นสมาธิ ในครั้งพุทธกาลนั้นฟังธรรม ให้เป็นสมาธิเพื่อรู้ธรรมะ บางท่านสาวกบางองค์ ได้ตรัสรู้ธรรมะในอาสนะที่นั่งนั้นก็มีอยู่มาก สถานที่นี้ เป็นที่สมควรที่จะทำ ในกรรมฐานที่นี่มาก ที่อาตมาที่มาพักอยู่นี่ คืนสองคืนมาแล้วนั้นรู้ว่าสถานที่นี้เป็นที่สำคัญมาก สถานที่ข้างนอก สงบแล้วยังสถานที่ข้างในคือจิตใจของเราเท่านั้น ดังนั้นพวกเราทั้งหลายมานี้ ให้ตั้งใจทุกคนถึงแม้ว่า มันจะสงบบ้างไม่สงบบ้างก็เป็นเรื่องของธรรมดา เพราะว่าเรา ทำไมจึงได้มารวมทำความสงบอยู่ที่นี่ อย่างนี้เราต้องรู้จัก เพราะจิตใจของเรายังไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ให้มีความสงบ จึงมาหาทำความสงบต่อ คือยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไร อะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันทำความทุกข์ให้เราอะไรมันทำความสงสัยให้เราอยู่ เหตุเราที่จะต้องมาทำความสงบระงับในที่นี้เพราะว่าจิตใจไม่สบาย จิตใจไม่สงบ จิตใจไม่ระงับ วุ่นวาย สงสัย จึงณมาณที่นี้ มิฉะนั้นวันนี้จึงตั้งใจฟังธรรมะ การฟังธรรมะ ของอาตมานั้น ให้ตั้งใจให้ดี อาตมานี่ก็ ชอบพูดแรงหน่อย ชอบพูดรุนแรงหน่อยเพราะนิสัยเป็นอย่างนี้ แต่จะพูดรุนแรงไปอย่างไรก็ตามเถอะ อาตมาก็ยังมีความเมตตาอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาอยู่นั่นเอง การพูดบางสิ่งบางอย่างนั่นขออภัยด้วยทุกๆคน เพราะว่าประเพณี เมืองไทยกับชาวตะวันตกนี้ มันไม่คล้ายกันมันคนละอย่างบางทีมันอาจที่ ไม่ค่อยสบายใจก็ได้ พูดรุนแรงหน่อยก็ดีนะมันจึงตื่นเต้น อย่างนั้นมันหลับเฉยมันไม่รู้อะไรมันนอนใจอยู่นั้นมันนิ่งอยู่มันไม่ลุกขึ้นมาฟังธรรมจิตใจเนี่ย การปฏิบัตินี้ ก็มีหลายอย่างแต่มันก็มีอย่างเดียวเช่นว่าการ การปลูกต้นไม้ที่ได้รับผลนั้น บางทีก็ได้กินเร็วๆคือเอา ทาบกิ่งมันเลย อันนี้ก็เรียกว่า มันไม่ทนทาน อีกอย่างหนึ่งการปลูกต้นไม้เอาเมล็ดมันมาเพาะเดี๋ยวปลูกจากเมล็ดมันเลย อันนี้มีความแน่นหนาถาวรดีมาก ตามความจริงเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาทุกคน ตัวอาตมาเองก็เป็นอย่างนี้เมื่อไม่รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไรนั้น ก็ไปนั่งทำกรรมฐานนั้นลำบากมาก จนร้องไห้ตั้งหลาย เวลาหลายครั้งเหมือนกัน บางอย่างมันคิดสูงไป บางอย่างมันคิดต่ำไปไม่ถึงความพอดีของมันเพราะว่าการปฏิบัติที่สงบนี้ไม่สูงและก็ไม่ต่ำ ถึงความพอดีแล้วก็มาเห็นญาติโยมทั้งหลายที่นี่ มันยุ่งมากคือ ต่างคนต่างฝึกมาต่างคนต่างมีครูบาอาจารย์หลายเหลือเกิน แล้วก็มารวมทำนี่เกิดความสงสัยมาก และอาจารย์นั่นต้องทำอย่างนั้นอาจารย์นี่ต้องทำอย่างนี้ครูนั่นต้องทำอย่างนั้นนี่มานั่งที่ไหนทำไม่วุ่นไม่รู้จักว่าจะเอาไง ไม่รู้จักเนื้อจักตัวเลยมันเลยวุ่น มันหลายเกินไป มากเกินไป ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้มันเป็นหนึ่งได้สงสัยตลอดเวลา ฉะนั้นพวกเราอย่าคิดให้มันมาก คิดให้มันรู้จักในนี้ไม่รู้ ต้องทำให้จิตเราสงบซะก่อน ที่มันรู้ไม่ต้องคิด ไอ้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เอง มันจึงเป็นปัญญาไอ้คิดนั้นไม่ใช่ปัญญานะ ไม่ใช่ตัวปัญญาเรื่องคิดมันคิดเรื่อยไม่รู้เรื่อง คิดอะไรยิ่งวุ่นวาย ฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายาม อย่าให้คิด อยู่ในบ้านเราเคยคิดมามากแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ให้ดูอย่างนั้น คิดมากๆไปก็ยิ่งน้ำตามันไหลออกด้วย ละเมอหลงคิดไปไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ปัญญา มิฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านมีปัญญามากต้องให้หยุดคิด นี่ อย่างแจ็คที่มาฝึกหยุดคิด นั่งให้สงบ ให้มีความสงบถ้าคิดปัญญาไม่เกิดธรรมะไม่เกิด เกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไป ถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิด แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้นเมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิด เมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้น มีพร้อมทั้งความคิดมีพร้อมทั้งปัญญาเป็นคู่กันเลย ถ้าจิตใจเราไม่สงบปัญญาไม่มีมีแต่คิดอย่างเดียวเท่านั้น มันถึงยุ่ง อาตมาเองก็เป็นนักเถียงเหมือนกัน นักคิดมากเหมือนกัน เถียงในใจเถียงครูบาอาจารย์ ไม่เถียงด้วยคำพูดก็เถียงอยู่ในใจ เถียงถึงพระพุทธเจ้า อืมทุกอย่าง นี่ ก็เพราะเป็นอย่างนั้นฉะนั้น เป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้ไม่รู้เรื่องอย่างนั้น คิดไปคิดมาก็อืม บางทีครูบาอาจารย์สอนก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย แล้วก็คิดวกกลับมาเอ๊ะตัวเราก็ เมื่อปฏิบัตินี่ถ้าเราอาศัยตัวเราเองก็ไม่มีความสงบอะไร เมื่อมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์ แล้วจะไปเชื่อที่ไหนอีกอย่างนี้ อยู่คนเดียวคิดเอาก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดมันก็ทุกข์ ไปหาครูบาอาจารย์ก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์อีก ไม่รู้จะไปที่ไหน จำเป็นก็ต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อนทดลองดูก่อน อย่างนี้ต้องข่มจิตตรงอย่างนั้น วันนี้จึงมีโอกาส จะมาให้โอวาทโยม ง่ายๆ แต่มันง่ายแต่การพูดนะทำมันยากนะ อืมนะ เช่นว่านั่งสงบจิตนี่เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมาย บัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างเดียว ฉะนั้น ปล่อยจิตของเรามาให้มันฟุ้งไปข้างขวา ข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง จะทำอะไรจะทำอันนี้จะทำจิตคืออานาปานสตินี่กำหนดศีรษะลงไป ไปหาไปหาปลายเท้า กำหนดแต่ปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีรษะ กำหนดศีรษะลงไป ดูด้วยสัญญาของเรา อันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อน แล้วก็นั่งกำหนด ว่า บัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูลมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมัน ให้มีความปล่อยวางอยู่ในในด้วยลมหายใจเข้าออกเสมออย่างนี้ การกระทำนี้ให้เข้าใจว่า การกระทำด้วยการปล่อยวาง แต่มีความรู้สึกอยู่ ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวางลมหายใจเข้าออก สบายไม่ให้กดดัน ปล่อยตามธรรมชาติ สบายให้มันสบายให้คิดว่าธุระหน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ย ไอ้ความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไร และมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาบอกว่าหยุดหยุดไม่เอาทิ้ง นะมันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหมอย่างนี้ความคิดเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั้นก็ตามทีมัน ทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์ เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามา กระทบกระทั่งรู้สึกเมื่อไรได้เป็นต้นรู้สึกในจิตของเราได้ปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วก็ช่างมันในเวลานั้นไม่ใช่ธุระหน้าที่ของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกำหนดลมเราดื้อเท่านั้น ให้มีความรู้สึกตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกแล้วให้มันสบาย อย่าให้มันทุกข์พอมันสั้น ทุกข์พอมันยาว อย่าให้มันทุกข์ไม่ให้มันทุกข์ดูลมหายใจอย่าให้มีความกดดัน คืออย่าให้ยึดมั่นคือให้รู้แล้วให้ปล่อย ตามสภาวะของมันอย่างนั้น ให้ถึงความสงบต่อไปก็มันจะจิตมันก็จะวาง นะ ลมหายใจแล้วก็จะเบา เบาไป ผลที่สุดลมหายใจมันจะน้อยไปก็น้อยไปน้อยไปจนกว่ากระทั่งลมปรากฏว่ามันไม่มีลม ในเวลานั้นก็จิตมันก็จะเบากายมันก็จะเบา การเหน็ดเหนื่อยเลิกหมดแล้วมีเหลือความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้น นั่นเรียกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้ว นี้พูดถึงการกระทำในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเดียวนะ นี่พูดอย่างนี้ถ้าหากว่าจิตใจมันวุ่นวายมากนะ ก็ตั้งสติขึ้นสูดลมเข้ามันมากๆจนให้มันไม่มีที่เก็บ แล้วก็ปล่อยออกให้มัน ให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้ แล้วก็หายใจเข้ามาอีกสูดให้มันเต็ม แล้วก็ปล่อยออกไปสาม ครั้ง ตั้งจิต ใหม่มีความสงบขึ้น ถ้ามีอารมณ์วุ่นวายก็ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้ง จะเดินจงกรมก็ตามจะนั่งสมาธิก็ตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกำหนดในตรงในที่สงบ ตั้งใหม่ให้รู้จิตของเจ้าของแล้วก็เดินต่อไป นั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างแต่ว่าอิริยาบถนั่งกับอิริยาบถเดินเท่านั้น บางทีจะสงสัยก็มีว่าต้องต้องให้มีจิตมีผู้รู้แล้วก็ให้มีสติแต่มันวุ่นวายกันหลายอย่างนะ ไอ้ความเป็นจริงนะผู้รู้นั่นนะสมมุติว่ามันเป็นจิตจ้ะ ไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่น ติดตามอยู่เสมออาการนี้เรียกว่ามีสติ สติตามดูจิต จิตเป็นผู้รู้ ไอ้ผู้รู้ที่นี่ไอ้อาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้น อย่าเผลอไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้ว แต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพลอยที่สงบแล้ว จิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบ เหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่ง ที่เอากรงมันใส่ใส่ไว้ในกรงนั้น ให้มันอยู่ในกรงอันเดียวไก่ที่อยู่ในกรงนั้น ก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรงนั้น อาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรง ไอ้ความรู้สึก ของจิตนั้นที่เรามีสติสงบอยู่นั้นมีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้วุ่นเราวุ่นวาย ถึงแม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไร บางคนก็เมื่อมันมีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไร อย่างนี้ก็ผิดไป ไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบ รู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่รำคาญมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไร ตัวที่มันสำคัญก็คือตัวมันออกจากกรงไป เช่นว่าเรามีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างเนี้ย ลืมไปลมหายใจนู่นไปเที่ยวในบ้าน ไปเที่ยวในบ้านในตลาดไปเที่ยวโน่นสารพัดอย่างนู่น บางทีครึ่งชั่วโมงถึงมาอ้าวอะไรตายไม่ไม่รู้เรื่องนี่ตัวสำคัญระวังให้ดีตัวนี้ ตัวนี้ตัวสำคัญมันออกจากกรงไปแล้วนี่มันออกจากความสงบแล้ว ต้องระวังต้องให้มีสติเมื่อรู้เมื่อไรต้องพยายาม ดึงมันมาที่ว่าดึงมันมานี่ก็คือไม่ใช่ดึงหรอกไอ้ตัวนี้มันไปที่ไหนแต่คือเปลี่ยนความรู้สึกที่นี้เท่านั้นเอง ให้มันอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่ที่นี่ มีสติที่นี่เมื่อไรก็มีอยู่ที่นี่ แต่สมมติว่าที่ดึงมันมาไม่ใช่ดึงมันมามันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่จิตเท่านี้ ก็สังเกตว่ามันไปโน่นมันไปความเป็นจริงมันไม่ได้ไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงเนี้ย เราก็มีมีสติพรึบเข้ามาแล้วมันก็มาทันทีเลยมันไม่มาจากอะไรมันรู้สึกอยู่ที่นี่เอง ให้เข้าใจอย่างนั้นอันนี้เรื่องจิต จิตเราที่อยู่มีอะไรเป็นเครื่องหมายไหมคือมีความรู้กับลม ติดต่อกันไม่ได้ขาดรู้ตลอดเวลาในเวลานั้นเรียกว่าจิตของเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้ลมอะไรมันไปที่ไหนนั่นเรียกว่าขาด ถ้าหากว่ารู้เมื่อไรมีลมแล้วก็มีจิต มีลมมีความรู้สึกสม่ำเสมอนี้ก็เรียกว่าอันนั้นอยู่กับเราแล้ว อันนี้พูดถึงอาการจิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะ สติคือมันระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้ รู้ตัวกับอะไรกับลมอย่างนี้อย่างนี้อยู่ทำช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะ ปรากฏที่มันแบ่งกันอยู่อย่างนี้ ถ้าหากว่าเรารู้ตัวอยู่อย่างเนี้ย แล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้ที่คนมันยกไม้ยกวัตถุที่มันหนักๆอยู่สองคนเนี่ยหนักจนจะทนไม่ไหวอย่างเนี้ย เดี๋ยวแต่มีคนมีเมตตาอย่างปัญญามองเห็นอย่างปัญญาก็วิ่งเข้ามาช่วย เนี่ยอย่างนี้แต่มีสติมีสัมปชัญญะ รู้อยู่แล้วก็ปัญญาเกิดขึ้นมาตรงนี้ช่วยกัน มีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญา มันช่วยกันอย่างนี้ เมื่อมีปัญญาเข้ามาช่วยมันจะรู้จักอารมณ์เช่นมันนั่งอาการจิตมันมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็มีปัญญา อารมณ์ผ่านเข้ามามันเกิดความรู้สึกขึ้น บัดนี้เราคิดถึงเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่โกหกหยุดเลิก ไอ้พรุ่งนี้เราจะไปที่โน่น เลิก ไม่เอา อืม อันนี้เราคิดถึงคนนั้นไม่ใช่เลิกเลิกไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันทั้งนั้นไม่เอาอย่ามายุ่งเลยไม่แน่นอนของไม่แน่นอน ทำสมาธิอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นไม่แน่ไม่แน่ ทำสมาธิอย่างนี้มันจะรู้อย่างนั้นไม่แน่ไม่แน่ อาจารย์ฉันสอนมาไม่ต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เลิกในเวลานี้ อาจารย์นั่นไอ้พวกเซนบอกอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่อย่าพูดพูดเลิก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 หมด หมดทุกอาจารย์อย่าเอามากวนในเวลานั้น ถ้ามันเลิกหมดแล้วมันจะเหลือตั้งแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาล้วนๆถ้าหากว่ามันอ่อนเมื่อไรเป็นต้นมันก็เกิดความสงสัยขึ้นมานะ อาจารย์นั่นสอนอย่างเออเลิกเลิกไม่เอา อาจารย์นั่นสอนอย่างไม่เอาอย่างนั้นเลิกเลิกเลิก ให้เหลือตั้งแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาเท่านั้น พยายามให้มีสติที่สุดตรงนี้นะ ต่อไปทำทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนตลอดเวลานั่นแหละเนี่ยมันจะได้เห็นตัวสติ เห็นตัวสติเห็นสัมปชัญญะ แล้วก็เห็นปัญญาแล้วก็เห็นตัวสมาธิเห็นไปหมดทุกอย่าง เมื่อเราเพ่งเข้าไปตรงนั้นสติเราก็จะเห็นได้สัมปชัญญะเราก็จะเห็นได้ สมาธิเราจะเห็นได้ปัญญาจะเห็นครบในที่นั่นเลย ไอ้แต่ที่มันจรมาข้างนอกเรียกว่าอารมณ์นั่นให้เรากันไว้มันจะเราจะชอบใจก็ตามเถอะว่าเลิกไม่แน่ ไม่ชอบใจก็อืมไม่แน่ มันเป็นนิวรณ์ทั้งนั้น ทั้งนั้นสิ่งทั้งหลายให้กวดให้มันเตียนหมดให้เหลือแต่สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวสมาธิความตั้งใจมั่นปัญญารอบรู้อยู่นั่น อืม นี่ ให้เข้าใจอย่างนี้ อันนี้พูดถึงการกระทำแล้วจบแค่นี้ก่อนนะ อันนี้เครื่องอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย ที่จะต้องทำอย่างนี้นั่นนะ เราจะต้องมีเป็นผู้จิตใจ เผื่อแผ่โอบอ้อมอารี ที่เรียกว่าเมตตาธรรมะ ให้เป็นผู้มีเมตตาเป็นคุณธรรม เช่นว่า เรากำจัดตัวโลภะหรือตัวเห็นแก่ตัวออก ทางพระธนการให้ทาน การให้นี่ก็คือการคนเราถ้าเห็นแก่ตัวเราไม่สบายนะ เห็นแก่ตัวเราไม่ค่อยสบาย แต่คนชอบจะเห็นแก่ตัวหลายแต่ไม่รู้สึกเจ้าของ จะรู้ได้ในเวลาไหน รู้ได้ในเวลาเดี๋ยวเราหิวอาหารมาก็ได้ แอปเปิลผลหนึ่งขนาดเนี้ยลูกหนึ่งขนาดนี้ เราจะแบ่งคนจะแบ่งให้เพื่อนนะ คิดเดียวคิดอีกนะ อยากจะให้เพื่อนก็อยากจะให้ แต่ว่าอยากจะเอาลูกเล็กๆให้ จะเอาลูกใหญ่ให้ก็แหมมันเสียดายเหลือเกินต้องคิดยากลำบากนะ เอาไปเอาไปก็เรียกว่าไม่ให้ลูกเล็กให้เพื่อนๆลูกน้อยๆนะนะเอาลูกใหญ่อย่างนี้ ความเห็นแก่ตัวชนิดนี้อันหนึ่งแต่คนไม่ค่อยจะเห็นนะ เคยมีไหม เคยมีไหม นี่การทรมานจิตนะ มันอยากให้เขาลูกเล็กๆอุตส่าห์ บังคับเอาลูกใหญ่เพื่อนให้ไป แล้วมันก็หายเมื่อให้แล้วก็เลิกสบายนะ นี่ต้องการทรมานจิตอย่างนี้ นี่ต้อง บังคับจิตให้มันรู้จักให้มันละ ไม่ให้มันเห็นแก่ตัว ที่เราเอาให้คนอื่นจะมันก็สบายหรอกที่เรายังไม่ให้เนี่ย จะให้ลูกไหนเนาะอะไรมันลำบากมากเหลือเกินนะ ตัดตัดสินมาให้ลูกใหญ่ให้เขามันก็เสียใจไปนิดหน่อยนะ เนี่ยก็ตกลงให้เขาแล้วมันก็เลิกนี่เรียกว่าทรมานจิตในทางที่ถูก นี่ได้มาจากไหนนี่ได้มาจากอาตมาเองมันเป็นอย่างนั้น ถ้าเราทำอย่างนั้นเรียกว่าเราชนะตัวเองนะ ถ้าเราทำไม่ได้อย่างนั้นเรียกว่าเราแพ้ตัวเองเห็นแก่ตัวเรื่อยไปอันนี้ก็เป็นเหตุเหมือนกันอันหนึ่ง นะนี่ อันหนึ่งเป็นสาเหตุเรียกว่าถ้าเราปล่อยเนี่ยเรามีความเห็นแก่ตัว อันนี้ก็เป็นกิเลสอันหนึ่งเหมือนกัน ทางพระธรรมการให้ทาน การให้ความสุขคนอื่น อันนี้เป็นเหตุที่ช่วย ช่วยให้ชำระความสกปรกในใจของเราได้ จะต้องให้เป็นคนจิตใจอย่างนี้ เนี่ย ให้พิจารณาอย่างนั้นอันนี้ประการหนึ่งควรให้มีในใจของเรา นะ ไม่ใช่บางคนจะเห็นว่าอย่างนั้นก็เบียดเบียนตัวเองที่ไม่ใช่เบียดเบียนตัวเบียดเบียนกิเลส ต่างหากละ ทำให้ตัวมันดีขึ้นมาให้กิเลสมันหายไป บางคนจะเข้าใจอย่างนั้นก็เบียดเบียนตัวที่ เบียดเบียนเจ้าของเนี่ยอย่างนั้น ไม่ใช่นั่นเบียดเบียนกิเลส กิเลสนี่เหมือนแมว ถ้าให้กินตามใจมันก็ยิ่งมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย อีกวันหนึ่งมันกวนนักไปต้องให้อาหารมันเถอะ มันจะมากี่วันมาร้องแงวแงวสองวันไม่เห็นก็หนี กิเลสไม่ชอบเราแล้ว เราก็จะได้สบายต่อไป นั่น ทำให้กิเลสกลัวเรา อย่าให้ทำให้เรากลัวกิเลส ให้กิเลสกลัวเรา นี่พูดให้เห็นในธรรมในปัจจุบันในใจของเราเดี๋ยวนี้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าของเราอยู่ที่ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น ในใจของเราเป็นอย่างนี้พูดตรงที่ก็รู้ได้ทุกคนเห็นทุกคนนี่ไม่ใช่อยู่ตำราลึกๆไม่ต้องไปเรียนให้มันมาก พิจารณาเดี๋ยวนี้ก็เห็นที่อาตมาพูดไปนี่เห็นทุกคนเพราะมันมีในใจทุกคนมันมีกิเลสทุกคนได้ไหม ถ้ารู้มันได้อย่างนี้ก็รู้จักมันก็มีกิเลสทุกคนอย่างนี้ นี่เราต้องการในเรื่องกิเลสไว้ให้รู้จักกิเลสอย่าให้มันมากวนเรา อย่างนี้อันนี้เป็นอันหนึ่ง ที่เราจะควรรู้ให้มีในใจไว้ นี่การเห็นแก่ตัวด้วยวัตถุเราเห็นได้อย่างนี้ ทีนี้ การเห็นแก่ตัวด้วยความเห็นอย่างเราทุกคนทุกคน ใครจะไปเรียนมาจากทิเบตก็ได้ มาจากเซนก็ได้เถรวาทก็ได้คริสต์ก็ได้แล้วก็เข้ามารวมกัน อันนี้ก็ให้ทานความเห็นเหมือนกันอย่างของฉันถูก ของคุณผิด ของฉันดี ของคุณไม่ดี อย่าให้ทาน ใครดีก็ดีไปใครถูกก็ถูกไปให้ทานเลยอย่างนี้หมดปัญหาแล้ว นี่การให้ทานด้วยทิฏฐิมานะความเห็น ไม่มีเรื่องให้ได้ไม่เห็นแก่ตัวนะ นี่การให้ทานความเห็นความมานะความยึดมั่นถือมั่น นี่ก็เป็นการให้ทานไม่เห็นแก่ตัวอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องแบ่งเบากิเลสเราออกไปเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องกัน ความตรัสรู้ของเราประการหนึ่ง นะ ทีนี้ก็ เรียกว่า อาการให้ทาน ต่อไปนั่นก็เรียกพูดถึงเครื่องอุปการของผู้ปฏิบัตินั้นต้องมีคุณสมบัติ ประการที่สองเนี่ยคือให้มีศีล ศีระเรียกว่าศีระจะเป็น ศีลอะไรก็ได้ คำคำที่ว่ารักษาศีลเนี่ยมันศีลห้าก็มีศีลแปดก็มีศีลสองร้อยยี่สิบก็มีแล้วแต่แล้วแต่สมควรกับเราจะต้องให้เป็นคนที่มีศีล อ่าศีลเนี่ยเป็นพ่อแม่ของธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่บังเกิดจะเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วศีลนี้จะดูแลธรรมะอันนั้นให้เจริญขึ้น เหมือนพ่อแม่กับลูก ศีลของคฤหัสถ์นี้ก็เรียกว่าโดยตรงมันนะพูดน้อยๆนะพูดมากมันก็มาก หนึ่งก็ให้เมตตาสัตว์ มนุษย์ทั้งหมด ไม่ให้เบียดเบียนตลอดถึงการฆ่า สองก็เรียกว่าให้มีความซื่อสัตย์ นะอย่าไปข้ามสิทธิ์ของกันและกัน พูดง่ายๆคือไม่ให้ขโมยของกันนั่นเอง สิ่งที่สาม ตัวกาเม คือให้รู้จักประมาณ อย่างนั้นอยู่ในฆราวาสก็ต้องมีครอบครัว มีพ่อบ้านแม่บ้าน แต่ท่านให้รู้จักประมาณ ปฏิบัติธรรมะก็ได้ ให้รู้จักพ่อบ้านของเรารู้จักแม่บ้านของเราเท่านั้นให้รู้จักประมาณ อย่าทำให้เกินประมาณ ให้รู้จักประมาณให้มีขอบเขต แต่โดยมากคนจะไม่มีขอบเขตด้วยนะ อืม อืมบางทีก็มีพ่อบ้านคนเดียวก็ไม่พอมีสองด้วย บางทีแม่แม่บ้านคนเดียวก็ไม่พออีกมีสามด้วยอย่างนี้ อาตมาว่าคนเดียวก็กินไม่หมดแล้ว มีพ่อบ้านคนเดียวก็ไม่หมดเนี่ยมีแม่บ้านคนเดียวก็ไม่หมดแล้ว เอาเราจะมีสองคนสามคนมันเรื่องสกปรกทั้งนั้นเนี่ยอย่างนี้ต้องพยายามชำระ พยายามชำระให้มันรู้จักประมาณ ไอ้ความรู้จักประมาณนี่มันบริสุทธิ์ดี ที่ไม่รู้จักประมาณนี่มันไม่มีขอบเขตถึงไม่อาหารอเด็ดอร่อยอย่างนี้ อย่าไปนึกถึงความอเด็ดอร่อยมันมากให้รู้จัก ท้องของเราให้รู้จักประมาณ ถ้าเรากินให้มากมันก็ลำบากเหมือนกัน อย่างนี้ให้รู้จักประมาณ ความรู้จักประมาณนี่ดีมากที่สุดอันนี้ ให้มีแม่บ้านคนเดียวก็พอแล้ว มีพ่อบ้านคนเดียวก็พอแล้ว มีสองมีสาม เกินขอบเขตแล้ววุ่นวาย ดูก็ได้อย่างนี้ อืม ไอ้ความซื่อสัตย์สุจริตนี้ ก็เป็นเครื่องไอ้ กำจัดกิเลสเราก็เหมือนกัน เป็นคนตรงมีซื่อสัตย์ เป็นคนที่ไม่ดื่มสุราน้ำเมานี้ มันก็รู้จักประมาณ ให้เลิกมันจะดี มันเมาในครอบในครัวเราก็มากแล้ว เมาลูกเมาหลานเมาทรัพย์สมบัติหลายอย่างมันก็พอแล้ว ยิ่งเอาเหล้ามากินเข้าไปอีกมันก็มืดเท่านั้นแหละ อย่างนั้นอันนี้บริษัทเราทั้งหลายเนี่ยดูดูตัวเราเองถ้าหากว่ามันมากใครมีมากก็พยายามค่อยๆปัดเป่ามันออกนะ อืมนะปัดเป่ามันออกเดี๋ยวขอโทษเลยนะ เนี่ยพูดด้วยความดีนะอยากจะให้ดีอยากจะให้รู้จัก มันต้องรู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไร ที่เรามาทุกวันนี้มันอะไรมันกดดันอยู่ก็เพราะอะไร การกระทำเรานั้นมันกดดันของเราทำดีมันก็ได้ดีทำชั่วมันก็ได้ชั่ว อันนี้เป็นเหตุ อันนี้ขอฝากเลยนะ ขอโทษด้วยนะ ไม่อยากไม่อยากจะพูดหรอกแต่พระพุทธเจ้าบอกให้พูด อ่า อ่านี้เป็นเป็นเครื่องอุปกรณ์อันหนึ่งจะให้เราปฏิบัติสะดวก นะ ที่นี่เมื่อมีศีลบริสุทธิ์ดีแล้วนี่ มีความรักกัน ซื่อสัตย์ก็มีความสุขความเดือดร้อนไม่มี นะ แล้วก็เมื่อความเดือดร้อนไม่มีแล้วก็เรียกว่าไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ยมีความสุขท่านเรียกว่าสักขะ นี่คืออยู่ในเมืองสวรรค์แล้ว สบาย กินก็สบายนอนก็สบายสบายนั่นเรียกว่าสุข สุขเกิดจากศีล นี่ที่การกระทำมาแล้วเพราะว่าทำอย่างนี้เป็นเหตุให้อันนี้เกิดขึ้นมา